สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ขู่สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับพี่น้องครับผม
เจ้า
ครับผมพี่น้องมื้อนี้ตำทะเลรวม
เจ้า
ยกสัตว์ทะเลมาไว้ในโคกในจานเลยพี่น้องมีสุยางมีหอยมี
ปลาหมึกเจ้า
หนวดหมึกมีปลา มีสุยางสุแนวครับผมพี่น้องครับบ่มีแต่ทรายครับน้ำเค็มน้ำทะเล
เจ้า
<laughs> ครับผม ผักก็มีไอ้แตง
มีแตง มีทูนเจ้าแล้วก็
มีไอ้ อันนี้ผักกันจองเนาะผักกันจอง
เจ้า แล้วก็ผักกาดขาวนะเจ้า
ครับผม ครับผมพี่น้องครับมาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน เต็มถาดเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย เหมือง
มามาเจ้า กินด้วยกันนะเจ้า วันนี้มีหยังเขยดอยก็ใส่หมดนะเจ้า <laughs> เอามาตำรวมกันหมด
นอนเขาก็ตื่นลูกชาย มีหอดปูอัด <laughs> ผักกันจองลวก ติดข้อบ่ลูก แตงลูกไปไหนอ่ะ
ไปทิ้งไหนไม่รู้
เอาแตงเหยาะเพิ่นไว้ก่อนพี่น้อง พ่อกับแม่ไปหน้าพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> อืม อืม ครับแป๊บนึงลูก
เริ่มงอแงแล้วเจ้า
<laughs> อยากลูกพี่น้อง
เจ้า
เอา ของเหรียญมันหล่น ครับ ครับผมแป๊บนึงลูก
บีพักเล่นค่ะ
แสบคือเก้าพี่น้อง ขย้อนอยากลูกก็ยังแสบครับพี่น้อง <laughs> ปกติยังอยากลูกกินยังกับแสบด้วยพี่น้อง
เจ้า
หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
<laughs> เขาเจ้าเขา ตอนนี้บ่ได้กินนะเจ้า
ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วครับพี่น้อง มาอดมากิน ตำแซ่บๆครับ
เจ้า หอมๆจ้ะ หอยก็ตัวใหญ่เลยเนาะ
ครับ ฝ่าวเป็นฝ่าวพี่น้องฝ่าวหยาฝ่าวน้ำลูก <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ มาจะโทษนำแม่กลับมาแต่หนามาเอาลูกให้ยันเพิ่นบ่ว่าง ครับ แป๊บนึงลูก
ครับ <laughs>
เอาสดเอา
อืม
บาย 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 ครับผม
สดเอาสดเอาอย่างเดียวเจ้า
<laughs> กินผักบ่ลูก โอ้เก่งในกินของผัก มีเบิดซุอย่างหอยปูปลา มีปูอยู่บ่ปูบ่มีเนาะ
อืม
เอ้ยปูอัด <laughs> มีปูอัดอยู่พี่น้อง หอยปูปลา หมึก น้องอีก จำเนี่ยเนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง
เจ้า ตำรวมมิตรนะเจ้า
จวด <coughs> สดน้ำโกโก้ ไปไหน
เจ้า ไปแล้วเจ้า
ไปละครับพี่น้องอิ่มแล้วว่าซั่น
<laughs> เจ้า
ครับผม ยากลูกก็ยากพี่น้องครับแซ่บก็แซ่บอยู่ <laughs> แต่ว่ามันมายากนำลูกนี่แล้วนะครับเนาะพี่น้องครับผมขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมพี่น้องครับ
เจ้า
ครับผมมื้อนี้เขยดอยขอลาไปขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม
เจ้า เจ้า
ครับผมถ้าพี่น้องมาก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยนำเด้อครับผมพี่น้องครับ
กด Subscribe ตัวนะเจ้า
ครับผมมื้อนี้เขยดอยกับท็อฟฟี่กับน้องโอชินขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า